โรคภัยไข้เจ็บ มันกระทบร่างกาย ตัวร่างกายเราเนี่ย เวลา เจ็บป่วยลงมา ก็เป็นมาร เวลาร่างกายมันเจ็บป่วย เรียกขันธมาร เจ็บป่วยมากๆก็ตาย เรียกมัจจุมาร สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่อง กีดขวางความเจริญก้าวหน้า ของการปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าท่านถึงเตือน ว่าความเพียรนะต้องเร่งทำซะตั้งแต่เดี๋ยวนี้วันนี้ อย่าผลัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ เราไม่รู้ว่า มาร จะขัดขวางเราเมื่อไหร่ อย่างเราภาวนาของเราอยู่เกิดโรคระบาดขึ้นมา ปุบปับ ตายไปไม่ได้ภาวนา เสียประโยชน์ไปชาติหนึ่ง เพราะความประมาทของเราเอง แต่ถ้าเราใช้ชีวิตของเราด้วยความมีสติ ทุกวันทุกวัน สะสม คุณงามความดีของเราไป ชีวิตเราไม่ขาดทุน งั้นเราพยายาม อย่าขี้เกียจ มารมันมีส่วนทางกายกับทางใจ มารทางกายเป็นขันธมาร ส่วนใหญ่ก็มุ่งมาที่ร่างกายนี้แหละ ถ้าพูดตามตำรามันก็ขันธ์ห้า มัจจุมารความตาย ตัดรอน ให้ความดีต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ ส่วนมารทางใจมีกิเลสมาร เราสะสมของเรามาเองกิเลส บางคนขี้โลภ บางคนขี้โกรธบางคนขี้หลง สะสมของเรามา เวลามีกิเลสมันก็จะปรุงแต่ง ดวงใจมันดิ้นรนปรุงแต่งเรียกอภิสังขารมาร ตัวนี้ตัว ร้ายเลย ปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างพาเราไปเกิด ในภพภูมิต่างๆ ก็มันมาจากกิเลสนั่นแหละ อภิสังขารมารก็เลยทำงานได้ ช่วยกัน มีมารอีกตัวหนึ่งคือเทวปุตตมาร พวกจิต ริษยาจิตที่อิจฉา เห็นใครดีก็คอยแกล้ง แกล้งบางทีก็แกล้งทางกายนะ แกล้งด้วยวาจาปล่อยข่าว แกล้งทางใจ อันนี้สำหรับ คนมีพลังจิตมันก็แกล้งกันทางใจได้ อย่างกระตุ้น พวกเรามันมีกิเลสอยู่แล้ว พวกมารขี้อิจฉามันก็กระตุ้นกิเลสของเราให้รุนแรงขึ้น อย่าง เราเป็นพระภาวนากระตุ้นราคะ หรือเราอยู่ในหมู่คณะมันก็ตุ้นโทสะเรา มันทำได้คล้ายๆการสะกดจิตนั่นเอง นี่พอถูกกระตุ้น ความดิ้นรนปรุงแต่ง ของจิตมันก็รุนแรงขึ้น ตัวอภิสังขารมาร ทำงานได้เต็มที่ขึ้น ถ้าเราดูให้ดีนักปฏิบัติ หลายคนก็แพ้ตรงนี้เอง แพ้มาร บางคนภาวนากำลังจะดีแล้วปุบปับตายไปนะ หรือเจ็บป่วย ก็ถูกมาร ขัดขวาง มารมีมารภายในมารภายนอกนะ มารภายนอกก็ตัว เทวปุตตมาร มารภายในก็ขันธ์ของเราเองนะ ความตายของเราเอง กิเลสของเราเอง ความดิ้นรนปรุงแต่งของเราเอง อย่างพระมาบวช ที่ขันธ์มันเบียดเบียนนะ เจ็บป่วยที่นี่ก็มี ไม่สบายมากนะ ก็ต้องสึกออกไป อยู่วัดไม่ไหว อันนี้มีหลายองค์แล้วเคยเป็น นี่ถูกขันธมารมันเล่นงานออก ส่วนมากก็เป็นเรื่องของกิเลสมาร กับอภิสังขารมารความปรุงของตัวเองนั่นแหละ เช่นปรุง ราคะ เห็นโยมมาวัด ดูเขามีความสุขปลื้มอกปลื้มใจ อยากไปอยู่อย่างโลกโลกว่างนะอย่างนี้ก็มี บางทีก็ปรุงโทสะ กับเพื่อนพระด้วยกันบางทีเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ๆก็โกรธเขานะ บางวัดถึงขนาด พระลุกขึ้นชกกัน วัดเราอย่างดีไม่ถึงขนาดนั้นไม่มี นี่เรียกว่าเราแพ้กิเลส แพ้กิเลสก็ภาวนาต่อไปไม่ไหวอยู่ไม่ไหว ถ้าเป็นพระก็บอกผ้าเหลืองมันร้อนอยู่ไม่ไหวแล้ว เราก็ต้องตั้งอกตั้งใจนะว่าชีวิตเราไม่ได้ยืนยาว จะแตกดับเมื่อไหร่ไม่รู้ ความเพียร ต้องทำซะตั้งแต่วันนี้ต้องทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้ อย่าผลัดเด็ดขาด นะ เราคอยผลัด เอาไว้แก่ๆแล้วค่อยทำบางคนไม่ทันแก่มันก็ตายไปก่อน เพราะงั้นได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะผู้ประเสริฐแล้ว รีบเดินตามเส้นทางของท่าน